หนึ่งร้อยไลค์อย่างรวดเร็ว ขอบคุณทุกคนที่ยังรอกันครับ และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruit อี พี นี้กับอัปเดตใหม่ที่เกี่ยวกับมังกร บอกเลย ทั้งผลมังกรใหม่มันมังกร หมู่บ้านมังกรและอะไรต่างๆนานาอีกมากมาย กับแอดมินนิโคนหน้าเลือดถ้าผมเสีย ห้าพัน Robux กับผลมังกรใหม่เลย และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruit วันนี้จะเป็นยังไง เพื่อคลิปมาก็เริ่มเป็นสิ่งที่รอมานานยิ่งกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruit คือ Blox Fruit อัปเดตเจอการผ่านมานานเกือบปีในที่สุดมันก็อัปเดตสักทีผมเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้มังกรที่มันเรียกว่ามันเป็นปีๆนี่มันจะเจ๋งแค่ไหนแม่บอกกูว่าจะอัปเดตตั้งแต่ปีแล้วข้ามมาปีนี้เลยเฮ้ยถึงจะบ่นยังไงผมก็ขอเกมอย่างไม่ช้าช้าลีรอเมื่อเข้าเกมมาผมก็ไม่รู้ว่าตาตาหน้าแม่มแดงขึ้นมาเพียบเลย แล้วก็อย่างที่มีสเก็ตแต่ผมไปเคยปืนไว้นี่คือปืนอะไรฟ้าทำไมผมไม่คุ้นหน้าคุ้นตามาเลยอ่ะที่ผมมีในตัวด้วยอ่ะแล้วด้วยความแปลกใจผมลองลั่นไกปืนอย่างไวเพราะอยากรู้ว่าคือปืนอะไร ซึ่งว่ายิงดูไปครับปรากฏว่าผมก็ไม่ได้คำตอบในเรื่องที่สงสัย ซึ่งผมก็พยายามนึกอยู่ครับว่าตอนแรกปืนไว้นี่มันคือปืนอะไรวะแต่คือนึกไม่ออกเชื่อว่าช่างแม่มก็แล้วกันแล้วก็ด้วยความซนไปกดตัวอะไรไม่รู้เขาให้แล้วก็โว้นี่มัน skill เวลอยฟอทำไมมันเท่ขึ้นเยอะเลยอ่ะแม่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับพูดจริง แต่ก็น่าหายไปแต่หนึ่งปีจะจะเปลี่ยนอะไรเลยได้ไงผมด้วยความอยากรู้อยากลองให้มีที่สิ้นสุดก็เข้ามาแล้วชอบดูแล้วก็โว้นี่ไอ้ผงผลนี่มันคือผลเวอะไรฟะไอ้ผลด้านซ้ายผลมังกรรู้อยู่แต่ผลด้านขวาคือผลแก้เหรออ่าอันนี้ผมไม่ชัวร์ครับว่าอัปเดตอะไรหรืออย่างไร ก็เข้ามาในหน้าผลทาวอนก็โว้ตรงนี้เขาก็อัปเดตหน้าตาใหม่หมดเว้ยให้ต่างๆดูแปลกตาแปลกใจเต็มไปหมดผมเลือดลงมาครับเพราะความตกใจว่ะเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นว่าผลมังกรผมมีอยู่แล้วอ่ะไม่ผมซื้อเฉย เดี๋ยวนะ ผมด้วยความยังไม่เชื่อในสายตาตัวเองพยายามจิ้มกดจิ้มดูไปคิดว่าบั๊กหรือเปล่าแต่ปรากฏดูแล้วมันก็ไม่ใช่ผลมังกรผมหายไปจริงๆผมที่ยังคิดในแง่ดีคิดว่าอาจจะอยู่ในกระเป๋าของเราก่อนแรกจึงมาค้นดูในกระเป๋านิดหน่อยพบกับเจอว่าโอ้อะไรหลายอย่างดูแปลกตาแปลกใจไม่คุ้นหูแต่หมดเลยครับอยากให้แท่นดำๆแปลกๆที่มีอาเซียนนำปกคลุมนี่ อันนี้คือมิเซนโตครับแต่เพิ่มเติมคือมันเท่เยอะโคตรเลยอ่ะส่วนไอโยรุอาจารย์ของเรานี่ก็ยังเท่ไม่เปลี่ยนผมคนดูเพิ่มเติมไม่มีอะไรแปลกตาแปลกใจไปสักกว่าไอเหรียญทองคำกับไอเหรียญเงินเวนนี่คือมากดดูปุ๊บมันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกดใช้งานไปมีข้อความไม่อ่านแต่ผมก็ไม่ค่อยจะอ่านสักเท่าไหร่กดไปกดมาก็เอ้าคนนั้นผมลงกอผมขึ้นมาเฉย ซึ่งพอเราใช้ skill ดูแล้วครับดูว่าผลมังกรเวนเนี่ยจะไปใช้ผลปีศาจไหมนี่วะแล้วคิดในแง่ดีหรืออาจจะเปลี่ยนร่างแปลงร่างก็ได้ไงเออแปลงร่างดูพวกความจริงในใจอะไรต่างๆนานาก็กระจ่างว่าชัดเลยนี่มันไม่ใช่ผลมังกรที่ผมอยากได้นี่จะมากดด้วยเลสีทองไปก็รู้แต่จากแกมแจ้งทันทีเลยครับว่าผมต้องซื้อผลมังกรใหม่พวกมีสี่ choice ให้เราเลือกหนึ่งซื้อผลมังกรใหม่แบบลดราคาสองผลปีศาจบาบาสามแล้วก็เกมพงเกมพัดนู่นนี่นั่นโอ้เวโดยดีขนาดลดราคาอะไรยังสองพันสี่อีกเหรอแหม่นี่มันน่าเหลือชัดๆเลยคนที่ไม่รู้จะทำยังไงจึงย้ายเข้ามาที่ที่สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ใช่ครับผมเอาจริงๆไปแลกเป็นเงินปลอมโดยไวกดมาที่บริการผลปีศาจเดินลงมาล่างสุดแล้วก็นี่ไง ก็อะไรข้อมูลให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็รอยาวไปครับซึ่งอาจจะรอนานหน่อยแน่ๆแล้วก็ตัดผ่าไปว่าอยากจะโกหกที่จริงนั้นเวลาผ่านมาแล้วครึ่งวันแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ผมในความเฮอแบบจัดๆเดี๋ยวลองใช้ผมมาก่อนอันใหม่แล้วจะรีบเข้าเกมไปทันทีค่ะไม่คิดว่าเขาจะไม่รู้ใช่ไหมว่าผมไม่ได้โดนเกลียนวิธีการกิฟแบบใหม่คือมันจะมาอยู่ตรงซอกจดหมายครับเฮ้ยนี่โดมได้แล้วเพิ่มเติมด้วยเนี่ยซึ่งไม่รู้คืออะไรดูผมจะได้ถ้วยจอกกับถ้วยอะไรสักอย่างมาซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถทำอะไรได้ผมในความอยากเห็นผลใหม่แล้วจะมาช้าๆรีรอรีบควักมังกรในกระเป๋าออกมาทันทีเฮ้ยแล้วนี่มีอะไรไม่ให้ผมเลือกอีกแล้วเนี่ยอะไรต่างๆนานาแปลกตาแปลกใจขึ้นมาเป็นตัวเลือกให้สอง choice คุณจะเอามังกรตะวันตกหรือตะวันออกแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไงถึงอะไรชอบมังกรฝั่งยุโรปมากกว่าแม้แต่เราก็ชอบไข่โดแบบแพ้กันจึงเลือกมังกรที่หน้าตาดูเหมือนจะปกติที่สุดแต่เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บความฝันของเด็กน้อยก็ได้จบลงเพราะว่าไอ้ผลมังกรเวลีต้องฟาร์ม mastery ใหม่ด้วยเอออ่าใช่ดูมันจะเป็นอย่างนั้นครับผมมีทำใจได้ก็เลยต้องอดทนฟาร์ม mastery ใหม่ไปคิดในแง่ดีก็ถือว่าได้ฟาร์มเวลก็แล้วกันผมปักหมุด จี พี เอส เสร็จก็เลยรีบไปเอาเรือกับคนขายเรือสุดหรูขับตรงไปเขาก็แปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมเกาะใหม่มันอยู่ใกล้ๆวะซึ่งมันมาถึงก็ชัดเลยเวทเออนี่มันเกาะเดียวกันนี่วะเอ้ายังมีเกาะใหม่จริงดิแม่ดูมันจะเป็นเกาะเดิมครับเพิ่มเติมคือขยายให้มันใหญ่ขึ้นส่วนฮอบบอทที่เรามาฟาร์มก็ดูมันจะเป็นลูกกระจอกโง่ๆเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือมันเริ่มอยู่ห่างกันมากแล้วนะซึ่งกว่าจะลากกันแต่ละทีแต่ละทีก็เหมือนต้องใช้เวลาเยอะพอควรแต่เมื่อจัดการหมดได้ครั้งหนึ่งปุ๊บไปผมมังกรใหม่เวนนี่ก็ดูมันจะอยากให้ผมใช้งานแล้วจัดใจกะลิกะลีขึ้น mastery มาให้ผมเพียบผมจึงต้องสนอง need น้องเขาด้วยการลอง skill หนึ่ง skill แรกนะเป็นการอมไฟไว้ที่ปากรวมๆเยอะๆแล้วก็เป็นการพ่นออกไประเบิดตุ้มโว้ซึ่งบอกตามตรงเลยครับว่าโคตรเท่นี่แหละสมกับเป็นมังกรที่อัปเดตมาใหม่เอฟเฟกต์ของความรุนแรงนี่เอาไปเลยครับเก้าเต็มสิบถ้าว่าทำให้สิบเต็มสิบมาแล้วกับแม่เดี๋ยวมี skill ที่เท่กว่าผมจะให้คะแนนไม่ถูกเพราะว่า skill ต่อมาเป็น skill บินที่บอกเลยว่าก็เท่ต่างกันไม่ใช่น้อย skill นี้นั้นมันเป็นการพุ่งด้วยพลังไฟติดปีกแล้วก็บินขึ้นฟ้าทำกับเวลาบินมีเอฟเฟกต์ลมเท่ๆคอยตามติดตูดตลอดเวลาโอ้แม่งกูไม่เหมือนจรวดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเวลาล่อนลงจะมีไฟติดตัวด้วยอันนี้โคตรเท่ไอผมด้วยความอยากรู้ว่าถ้าพุ่งชนคนมันจะเจ็บหรือเปล่าเลยลองใช้ดูซึ่งก็ได้คำตอบมาว่าพุ่งชนแล้วไม่เจ็บครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเท่เกินให้อภัยได้แค่เท่แค่นี้ก็ถือว่าพอใจแล้วเนี่ยจะเป็น skill บินของผลปีศาจที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็ได้และต่อมาด้วยความขันเนื้อขันตัวอยากให้ skill ต่อมาแบบไวๆผมจึงเรียกกลับมาฟาต่อแบบรัวๆใช่เพราะแค่นี้ผมมีแค่ skill เดียวแต่ว่ากดทุกครั้งแม่งโคตรสะใจเลยครับคือ skill มาอลังการโคตรเลยถ้ามาจิตวิญญาณเด็กน้อยตัวนั้นตื่นเต้นเล่นแรงขึ้นมาทุกทีแต่ก็ในไม่ช้าไม่นานผมก็ปลดล็อก skill ต่อไปมา skill นี้นั่นบอกเลยว่าก็อลังการและแพ้ skill แรก skill นี้เป็นการพุ่งไปจับศัตรูลากแล้วก็ทุ่มมาลงพื้นโอ้ แม่งโคตรโหดแต่นี่แอบใช้ยากไปนิดครับคือมันไม่ได้โดนเป็นหมูดิมันโดนแค่ทีละตัวดูเหมือนจะไม่พอการฟาร์มสักเท่าไหร่แต่ความอลังการนี่ใช้ได้เลยครับของเกิดดีอัปเดตใหม่นี่มันก็ดีเลยครับแต่มันน่าเบื่อตอนไหนรู้ไหมคือตอนที่ต้องมานั่งฟาร์ม quest เดิมๆเรื่อยๆเพื่อที่เราจะรอเห็น skill ใหม่เท่ๆเจ๋งๆที่มันอัปเดตมาแต่ในยามเบื่อนั้นก็แค่บินออกไปครับซึ่งบินออกมานิดนึงดูมันจะมีเรื่องตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันเขียวมีโจรสลัดมาบุกที่ปราสาทกลางทะเลไอ้ผมเลยอยากระบบเป็นอัศวินขี่ม้าขาวจึงจะรีบไปช่วยปราสาทกลางทะเลทันทีแต่ว่าบินมายังไม่ทันถึงมาคือว่าทุกคนจัดการสำเร็จเรียบร้อยแล้วที่ผมยังบินมาไม่ทันถึงเลยผมจบบทอัศวินขี่ม้าขาวเรอกลับไปฟาร์มต่อตามเดิมแต่ในระหว่างที่ผมฟาร์มผมก็ไปเห็นคลิปอีซีมาที่ดูเหมือนว่าเกม Blox Fruits เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยคือผมมาก่อนตอนแรกที่คนที่มีอยู่แล้วเขาจะให้ซื้อใหม่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ให้ซื้อแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พอฟังไปก็งงๆแต่สรุปที่ผมเข้าใจง่ายๆคือถ้าใครมีผลมังกรอยู่แล้วนั้นมันก็จะให้ผลมังกรแบบใหม่มาทันทีเดี๋ยวถ้าผมซื้อไปแล้วทำไงไอ้นี่เมื่อเข้าเกมมามาใจผมเลือกผลมังกรซึ่งผมก็งงว่าคืออะไรแล้วเขาบอกว่าจะสุ่มให้ผมเลือก skin น่ะแล้วทำไมนี่มันให้ผมครับผมเลือกฝั่งนี้ฟะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเลือกฝั่งนี้ก็ได้เขาก็ชอบผมมังกรฝรั่งอยู่จริงๆชอบมากกว่ามังกรจีนเลยแหละครับแต่ผมกลัวมันจะไม่เท่เนี่ยสิไม่ทำไงได้ก็ก็ผมอยากเห็น skill เท่ๆต่อมาผมเปิดดูในกระเป๋าตัวเองซึ่งก็ต้องตกใจว่าเฮ้ยไอ้ผลแก้ถาวรนี่มาได้ไงฟะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ทำไมอยู่ดีผมได้ผลแก้มาเลยอ่ะแต่ก็ดีครับถือว่าจะได้ไม่ต้องเติมเพราะยังไงยังไงผมก็ต้องเติมผลแก้อยู่แล้วล่ะพอดูท่าดูทางแล้วสุ่มเองคงไม่ได้แน่ๆแล้วก็มาคือเขาจะเปลี่ยนอัปเดตนู่นนี่นั่นแต่ผมก็ยังฟาร์มต่อแบบไม่สนโลกเหมือนเดิมแต่ถึงจะบอกเขาไม่สนโลกแต่ก็สนหน่อยเถอะเพราะแน่นอนครับบางทีจุดฟาร์มที่เราฟาร์มอยู่ก็จะไม่ได้มีเราคนเดียวฟาร์มเสมอไปมันก็จะมีคนอื่นมาแย่งฟาร์มบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเซิร์ฟปกติใช่วิธีแก้ปัญหาผมเลยก็คือการไหลเข้าไปเซิร์ฟวีคนอื่นใช่สำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมในเกมครับแล้วเปิดเซิร์ฟวีให้ผมเข้าก็จะเสร็จผมอย่างเงี้ยแหละผมจิ้มจิ้มซูมมาสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวดูมันจะของเซิร์ฟเขาจะอยู่ในเซิร์ฟพอดีผมจึงรีบกดออกเซิร์ฟหนีมาโดยไวแล้วก็ย้ายไปเซิร์ฟของคนอื่นต่อแล้วก็เรียบร้อยดูเหมือนเซิร์ฟนี้จะไม่มีคนครับสำหรับคนดูอย่าไปบอกเจ้าของเซิร์ฟเขานะเดี๋ยวเขารู้ตัวหมดว่าผมแอบร้อยเข้าไปเซิร์ฟเขาและปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้ดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสมทบทุนในการเอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมสามารถเข้ามาใช้บริการในร้าน MIUMA Shop ได้หรือว่าร้านของผมเองที่มีบริการเติม Robux กด game pass map ต่างๆในราคา rate เจ็ดใช่ครับมีหลาย map เลยล่ะแถมมีบริการขายรหัสไก่ตันในหลาย map ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits นู่นนี่นั่นบาบาบาขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาคนนี้ไปใส่ในเว็บจะได้เงินฟรีด้วยครับและในไม่ช้าไม่นานผมก็ปลดล็อก skill ต่อไปมาแล้ว skill นี้นะมันเป็นการกระโดดขึ้นแบบลอยฟ้าพร้อมกับถ่มน้ำลายเป็นไฟแบบรัวๆโอ้โหเพราะว่า skill หนึ่งศาสตร์ยังบ้าคลั่งแล้วอันนี้สิเขาเรียกว่าศาสตร์ยังบ้าคลั่งของจริงโอ้แต่ละ skill นี่คือโคตรเท่ของโคตรดีซึ่งถ้าใครฟังของมังกรมันก็อาจจะมีแสบตาบ้างอะไรบ้างเพราะเอฟเฟกต์เขาโคตรอลังแต่ดีนะที่ผมไม่แสบเพราะว่าผมใส่แว่นออฟตัดซึ่งก็เป็นกองแสงดีไซน์สวยงามที่ตอนนี้มี X Spy Family อยู่ซึ่งเรื่องความสวยงามเก๋ไก๋แล้วก็การป้องกันแสงสีฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพดีอย่างแน่นอนและถ้าใครสนใจครับก็ลิงก์ใต้หลังคลิปเลย <coughs> มามาทดสอบการป้องกันผลสีฟ้าครับโดย skill เผ่า วี สี่ เมื่อแปลงร่างเผ่า วี สี่ มาก็แอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะผมหวังว่าตอนแรกมันจะเปลี่ยนด้วยแฮะแต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแฮะสำหรับเผ่า วี สี่ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของมันเพิ่งมาใหม่อันน่าเข้าใจได้อยู่ถึงมันจะมามาเป็นปีแล้วก็เถอะต่อมาด้วยความเหงาเท้าตามเคยผมแวะมาเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็ผมมาเจอกับเรือดำน้ำนี่ผมที่สงสัยว่าคืออะไรก็เลยมาถามลุงคนนี้ดูท่าดูทางเฮียแกจะเป็นเจ้าของเรือผมถามเฮียแกว่าเรือดำน้ำนี่คืออะไรเฮียแกก็บอกกับผมมาว่านางสวยใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้นางกำลังอยู่ระหว่างการทำหมันนะเดี๋ยว patch หน้าเธอจะได้ใช้นางในการลงไปสำรวจใต้ทะเลโอ้โห นี่ก็เหมือนเป็นการ spoil กันชัดๆและต่อมาผมก็นึกขึ้นได้พี่ก็บอก patch นี่ patch ของมังกรใช่ไหมเขาบอกว่าอัปเดตนี่เป็นอัปเดตเกี่ยวกับมังกรใช่ไหมนอกจากมีผลมังกรแล้วนั่นดูเหมือนเขาจะยังอัปเดตหมู่บ้านมังกรเข้ามาด้วยแบบสำนักงานมังกรอะไรงั้นน่ะซึ่งเห็นบอกว่าอยู่ที่เกาะไฮดาผมจึงไม่ชักชาลีรอด้วยความเป็นเผ่ามังกรอยากเจอเพื่อนเผ่าเดียวกันผมจึงรีบบินมาเกาะไฮดาทันทีเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเมื่อบินลงไปดูก็ดูมันจะไม่ใช่ผมที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนจึงลองบินไปดูในหมู่บ้านนิดหน่อยซึ่งพอไปถึงหมู่บ้านก็ต้องแปลกตาแปลกใจเพราะว่าโว้หมู่บ้านดูมันจะเปลี่ยนไปเยอะเลยเว้ยผมบินไปบินมาแล้วก็เจอกับเฮียคนนึงอยู่ใต้ต้นไม้ผมด้วยอัธยาศัยดีจึงเราไปคุยกับเฮียแกนิดหน่อยไอ้เฮียแกก็บอกกับผมมาว่าสายสัมพันธ์ของนายระหว่างสายสัมพันธ์ของนายกับผลมังกรน่ะมันยังอ่อนแอมากนักเพราะฉะนั้นเมื่อทำให้มันครบห้าร้อยมาตอรี่ก่อนแล้วเรามาเจอกันในรอบหน้าเอาง่ายๆครับเฮียแกด่าว่าเรากระจอกอยู่นั่นแหละเลยไม่อยากคุยด้วยไอ้ผมที่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าชิก็จริงแหละมังกรยังไม่ได้ครบทุก skill เลยเอ๊ะจะว่าไหนว่ามังกรน่ะอยู่ในปราสาทนี่หรือเปล่าบินมาถึงดูเหมือนจะไม่ใช่แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีลับลมคมในอะไรให้เราเดินเข้าไปผมสำรวจดูรอบๆเพิ่มเติมแต่ก็เหมือนจะไม่เจออะไรแต่ก่อนจะไปก็ขอมีของติดไม้ติดมือกลับด้วยนิดหน่อยบินสำรวจต่อตามเคยแล้วก็นั่นไงไม่ต้องบอกก็รู้ครับดูหน้าตายังไงก็ชัดเลยผมบินลงมาเดินมาคุยกับพี่โจโจคนนี้พี่แกบอกว่าผมต้องมีหมัดมังกรก่อนแล้วค่อยกลับมาทีหลังนะไม่งั้นพี่แกจะไม่คุยด้วยชิผมไม่คุยกับคนอื่นก็ได้ผมมาคุยกับพี่คนนี้แต่พี่แกพูดอะไรก็ไม่รู้ก็คือมาคุยกับผมนั่นแหละแล้วก็พอมดคนนี้ล่ะเฮียแกก็มาคุยกับผมเหมือนเดิมเฮียแกบอกคนต้องมาสำเร็จทุกวิชาที่โดโจก่อนผมที่มันไส้เฮียแกก็เลยแอบจิกสมบัติเฮียแกนิดหน่อยอ่ะซึ่งดูเหมือนไม่รู้ชะตาเป็นใจหรืออะไรคนขายวิชาหมัดมังกรอยู่ตรงนี้พอดีแล้วจะว่าไปหมัดมังกรเวนี่มัน rework ใหม่มาหรือเปล่าทำไมดูมันไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยฟ้าของกด skill ดู skill แหละ skill สองก็ยังไม่แปลกใจอะไรแต่พอ skill สามพนันแหละก็ชัดเลยมัน rework มาใหม่นายนายนายมาลอง skill แบบใหม่กันหน่อยสิ skill แรกนะมันเป็นการเหมือนตั้งท่าออกไปแล้วก็พุ่งไปโว้ซึ่งมันเท่โคตรเลยพอใช้อยู่กับแม่หมูบ้านมังกรนี่มันโคตรได้เลยครับพูดจริงส่วน skill ที่สองมันเป็นการเอามือไปกุมตรงนั้นเออตรงท้องครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลแล้วก็ปล่อยพลังคล้ายๆหัวมังกรออกไปแต่กว่าจะเห็นไม่ชัดเพราะมันระเบิดทันทีแต่ถ้ามุมนี้ล่ะก็จะเห็นชัดขึ้นมาหน่อยส่วน skill ที่สามอันนี้ของดีมันเป็นการรวบรวมพลังไฟมังกรกระโดดขึ้นมาบนฟ้าค้างอยู่กับอากาศเมื่อเราปล่อยมือจาก skill ปุ๊บมันก็จะโดดลงมาทุบพลังลงพื้นโว้อันนี้โคตรเท่ของโคตรดีโอ้ สมแล้วครับที่เป็นอัปเดตเกี่ยวกับมังกรผมก็มาคุยกับเฮียโดโจอีกครั้งแต่เฮียแกก็บอกเหมือนเดิมว่าเรายังกระจอกกระจ๋อยเกินไปซึ่งก็ชัดเลยสงสัยผมต้องมีห้าร้อย mastery ก่อนแน่ๆและด้วยความเป็นเด็กขี้ซนตาก็เหลือบไปอะไรบางอย่างให้ดูแปลกตาแปลกใจอีกครั้งไอ้ประตูเว้นนั่นคืออะไรเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ด้วยสัญชาตญาณของพวกเซียนบอกว่ามันคงจะมีอะไรในอนาคตแน่ๆเราคงจะได้เจอกันในไม่ช้าแล้วกลับมาฟาร์มต่อตามเคยครับฟาร์มไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดก็ถึงเวลารับ quest ใหม่สักทีเฮ้ยทำไมอัพ stat รอบนี้มันตันเร็วจังเลยฟะอย่าบอกนะว่าอัปเดตเวลมาไม่เยอะ quest ใหม่รอบนี้ก็ไม่ต้องเดินไปไหนไกลเพราะแมมอยู่ข้างๆกันเลยครับแต่เพิ่มเติมคือกว่าจะลากบอทแต่ละตัวแมมลากยากโคตรบอทมาอยู่ห่างกันจัดเลยอ้าวเฮ้ยมีบอทอยู่บนสะพานด้วยเหรอฟะเฮ้ยอย่างนี้ก็หวานหมูขึ้นเยอะแล้วก็ฟาร์มต่อยาวไปครับฟาร์มรับ quest เน็ตหลุดบ้างอะไรบ้างบางทีเอ๊ะชีวิตคนเราก็เงี้ยจะรำเรือเสมอไปได้ไงแร่แร่แร่ตัดภาพมาในที่สุดก็ถึง mastery สามร้อยห้าสิบใช่แล้วก็ถึงเวลา skill ที่ผมรอคอย skill แปลงร่างพอกดไปทันทีมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานามากมายที่ทำให้เราสับสนมึนงงแต่ได้ๆแล้วสุดท้ายเรากลายมาเป็นมังกรร่างใหม่ที่โคตรเท่อย่างนี้สิเขาสก็เป็นมังกรหน่อยกูดูสวดทรงองค์เอวพวกนี้สิครับบอกเลยว่าแต่ละลายแต่ละเกณฑ์ที่โผล่มาคือเท่จริงโอ้ของโคตรดี skill แรกนะมันกดไปปุ๊บแผงคอที่อยู่ตรงนี้มันก็จะหมุนติวติวติวแล้วก็อมไฟไว้ที่ปากแล้วถ้ามันปล่อยมันก็จะเป็นการพ่นไฟออกไปสิบอกเลยว่าโคตรเท่ที่เท่แบบเท่จริงครับเพราะ skill ที่บอกตามตัวว่าโคตรอลังการโอ้ผมรับปลื้มใจกับอัปเดตนี้จริงๆเลยครับ skill ต่อมา skill ที่สองเป็นการควงสว่างกลางอากาศหมุนเป็นพายุทอร์นาโดแล้วก็พุ่งลงพื้นเอ่อเอ่อเอ่อทำไมหลังพุ่งแล้วหน้าตามันแปลกๆฟ้าแหม่ดูไม่สง่างามเอาซะเลยลองใช้มาอีกครั้งคิดในแง่ดีเมื่อกี้อาจจะเป็น bug ก็ได้แต่มันก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมองข้ามหลังใช้ skill เสร็จแล้วกันใดๆคือตอนใช้ skill นี่คือโคตรเท่ส่วนเรื่อง damage จะไม่พูดถึงนะครับยังไงมันก็คงจะแรงแน่นอนเนี่ยแหละของเขิดดีต่อมา skill นี้ที่ดูท่าจะเป็น skill ulti ปรากฏใช้ไปมังกรของเรานั่นมันจะทำการทำลายล้างมันเด็กบ้าคลั่งปล่อยพลังแล้วก็บินหมุนวนหมุนวนไปเลยเลยทำลายล้างแทบจะทั้งเกาะโว้โคตรเท่โคตรเจ๋งโอ้โคตรจริงโคตรอันตรายเลยครับพูดจริงของโคตรดีอย่างนี้สิหนึ่งปีที่ผ่านมาในการอัปเดตขนาดชื่นชมหน่อยยกเว้นไอ้ skill F ครับที่มากดไปปุ๊บมังกรของเราจะหมุนตัวเหมือนกิ้งกือที่ถ้าพุ่งชนใครก็จะเกิด damage ด้วยแหมหมดกันความเท่มังกรกูพุ่งซะไม่เท่เลยแต่ผมยังติดใจว่าตอนแปลงร่างมันทำท่ายังไงก็เลยลองกดดูอีกสักรอบโว้พอดูชัดๆแล้วนี่คือโคตรเท่มันเป็นการปล่อยพลังมังกรแล้วก็มีมิติทำให้มังกรของเราออกมาอืมอะไรประมาณนั้นน่ะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่หลักแล้วคือความเท่ที่เอาไปเลยครับสิบเต็มสิบแต่แต่ยังก่อนมังกรของเรานั่นจะรือไปว่าไม่ได้มีแค่ร่างเดียวมันมีอีกร่างด้วยครับผมหยิบขึ้นมาจะกดแปลงร่างโดยไวแต่ก็ต้องโดนชะงักนิดหน่อยพอหลอดแปลงร่างตรงฟาร์มใหม่โอ้เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่า skill นี้มันยิงได้ไกลถึงตรงนี้เลยเหรอแต่ไม่ชักช้ามาฟาร์มจะเต็มปุ๊บผมกดแปลงร่างระเบิดพลังออกมาแล้วก็กลายเป็นมังกรตะวันตกหรือว่ามังกรฝรั่งนั่นแหละโว้ซึ่งเท่โค ตรในมังกรตัวนี้เราสามารถบินไปพ่นไฟไปได้ด้วยว้าวอันนี้ผมโคตรชอบให้เด็กขี้เหือมาหน่อยนะครับพอดีผมค่อนข้างชอบมังกรฝั่งฝรั่งมากกว่าพอดีผมชอบดูพวกหนังอัศวินอะไรอย่างเงี้ยนะครับการชอบมังกรฝั่งฝรั่งมากกว่าก็เป็นเรื่องปกติโอ้แม่งทำได้เหมือนในหนังเลยอ่ะบินไปพ่นไฟไปอะไรเงี้ย skill แรกนะเป็นการอมไฟไว้ที่ปากแล้วก็เป็นการพ่นไฟออกไปแต่ก็น่าบอกตามตรงผมชอบรูปทรงของมังกรตัวนี้มากกว่าเยอะเลยส่วนต่อมา skill ที่สองแอบผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นการแค่ข่วนกรงเล็บออกมาเพียงเท่านั้นผมนึกว่ามันจะอลังการกว่านี้อ่ะทำไมมังกรฝั่งจีนมันอลังการกว่านี้อีกฟะซึ่งดูเหมือนความอลังการมันจะมาอยู่ที่ skill นี้ครับ skill นี้เป็นการพ่นลูกบอลอะไรบางอย่างออกมาแล้วก็เป็นการเรียกฝนดาวตกลูกไฟโว้โคตรเท่ขออีกขออีกโว้คุณดูดีสิมันเท่โคตรของโคตรดีนะให้เด็กคนนี้มาหน่อยครับพอดีมันชอบจริง skill ต่อมาเป็นการกางปีกเหมือนแบทแมนซึ่งก็ปล่อยไปปุ๊บมันก็จะหมุนตัวกากันอยู่สามสี่รอบพร้อมกับล่อนปีกนิดหน่อยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำเพื่ออะไรวะและด้วยความติดใจแบบจัดๆผมก็ยังไงมากด skill เล่นนิดหน่อยครับไอ้ทำไงได้ก็มันเท่จริงแล้วก็ยังยังถึงจะขับร่างแล้วแต่ความติดใจยังเหลืออยู่ผมกดแปลงร่างไปแต่ก็เอออยู่ดีตอนนั้นก็ได้ผมเจอร่างบางอย่างของผมมาก่อนผมยังไม่เคยรู้นี่มันคือร่างอะไรมีไฟออกหูด้วยซึ่ง skill แต่ละ skill ก็ยังเหมือนตอนยังไม่แปลงร่างเป็นมังกรครับแค่มีเอฟเฟกต์ออกหูงี้เหรอเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่ามีร่างแบบนี้ได้ด้วยซึ่งมันก็จะตัวใหญ่กว่าคนปกตินิดหน่อยแล้วก็แน่นอนคือก็รู้ว่าคนอย่างผมเป็นคนขี้อวดผมจึงจะเอาผลมังกรของผมไปอวดมือใหม่สักหน่อยซึ่งก็บินมาที่เกาะแรกก็อ๋อแต่เดี๋ยวนะนี่ใช่เกาะแรกจริงใช่ไหมนี่ผมสงสัยอยู่ในหัวนิดหน่อยแล้วก็คำนวณกับตัวเองว่าโอเคมันคงใช่เกาะแรกจริงๆนั่นแหละแต่อาจจะหน้าตาไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ผมได้วนหาลุงกับตาโจรสลัดนิดหน่อยว่าเฮียแกอยู่ตรงไหนแล้วก็ลุงรอบลุงก็ผมหลงทางเกาะใหม่ผมไม่เคยมาผมกลับไปโลกสองหน่อยถ้าว่ามาโลกสองที่ไหนๆก็ไหนๆแล้วคันไม้คันมือจึงขอมาเก็บรอดแปลงร่างก่อนครับพุ่งตรงมาที่คาเฟ่พร้อมกับหาดูว่าจะมีใครสักคนที่จะมา พี วี พี กับเราได้ไหมถ้าเมื่อมาถึงความแปลกตาแปลกใจก็เข้าความงามตามเคยเพราะว่าไอ้ตู้เวนนี่มันคืออะไรฟะนี่เฮียรับสุผลแกกำไรเยอะขนาดนี้จนกระทั่งเปิดร้านใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอผมไม่อยากรำลึกจุดเดิมที่เฮียแกเคยสูบผลจึงเดินมาดูเกาะเอ้าเฮียแกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่วะซึ่งก็เดี๋ยวไอ้ร้านที่มูซันยืนขายของอยู่นี่คืออะไรซึ่งมากดไปก็ถึงบางอ้อเพราะได้เข้าใจว่าดูมันจะเป็น skin ของผลมังกรอ๋อนี่แบบเปลี่ยนสีอะไรสีอะไรด้วยงี้เหรอแต่การที่จะได้แต่ละสีมาก็ต้องไปเก็บผลไม้มาผสมสีตามวิธีคลาสสิกสมัยโบราณ <laughs> เอาเผื่อใครยังไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์นะครับสมัยก่อนบางทีเขาก็ใช้สีจากผลไม้เนี่ยนะครับในการสร้างสีต่างๆแต่จะว่าไปทำไมรอบนี้คาเฟ่มันค่อนข้างเงียบแล้วก็นี่ไงเจอคนออกมาเดินนอกคาเฟ่แล้วผมเริ่มเปิดด้วยการยิงพ่นไฟใส่ทันทีไล่หนูนี่ก็ส่งผลด้วย skill บางอย่างที่ดึงให้ผมเข้ามาใกล้ แล้วก็จับผมแช่แข็งแต่ด้วยความร้อนแรงของผมมังกรในตัวผมจะหลุดออกมาได้โดยง่ายเมื่อหลุดออกมาปุ๊บผมจะจัด combo ใหญ่พ่นไฟพร้อมจับลากแล้วก็ปาทุ่มแล้วจากนั้นเป็นชาชาลีรอหกแปลงร่างอัดหน้าทันทีแล้วมันก็ทำให้หนูนี่ตายด้วยไอ้ความร้อนจากการแปลงร่างของผมแล้วก็อาละวาดที่โลกสองจนพอใจแล้วก็ไปอวดเด็กใหม่ที่โลกหนึ่งดีกว่ามันก็มาโลกหนึ่งผมมาชักชาลีรอรีบเปิดฮาคิสังเกตมองทันทีว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้างแต่ก่อนจะไปอะไรยังไงก็ต้องมาเก็บรอดแปลงร่างกันก่อนซึ่งหนึ่งเมื่อผมจะเลือกผิดจุดเพราะไอ้บอลเวพวกนี้มันทำให้หลอดแปลงร่างของผมกระเตื้องเลยผมจึงมาหาแฟรงกี้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราที่ซึ่งดูเหมือนตอนนี้จะเก๋าสุดในเซิร์ฟมารอแปลงร่างแต่เปิดฮาคิสังเกตดูอีกครั้งก็เจอคนที่เกาะอิมเพลดาวเมื่อเห็นหน้าค่าตาผมจะมาชักชาลีรอรีแปลงร่างโชว์มันทันทีแต่ดูเหมือนความร้อนจากการแปลงร่างของผมจะรุนแรงเกินไปทำให้พวกเขาสองคนตายในทันทีไอ้หนูสองคนนี้ก็ทำท่าทางไม่สนใจผมผมที่โมโหจึงจะพังเรือของมันชิพังไม่ได้รอดตัวไปแต่ก็ยังยังเพราะไม่ได้คิดวันนั้นยังไม่สิ้นสุดผมพยายามหาว่าจะมีใครให้ผมอวดของได้บ้างซึ่งก็มาเจอไอ้หนูนี่ที่เกาะลิงครับน้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะเล็กนิดหน่อยแต่ทำไมดูเหมือนมันจะไม่ว้าวกับมังกรของผมเลยฟ้าผมที่โมโหโหตอนนี้ไม่มีใครอวดเลยจึงปล่อย skill อย่างบ้าคลั่งใส่เกาะลิงอ๋อก็ได้ก็ได้แต่ผมบอกตามตรงว่าตอนนั้นได้พ้นใหม่มาก็ค่อนข้างคันไม้คันมือลองเอามา พี วี พี กับคนซิดูว่ามันจะสู้ใครได้หรือเปล่าผมจะกลับไปที่โลกสามแล้วก็บินมาที่แมนชั่นหรูใจกลางเมืองพ่อผมจำได้ว่าปกติเขาจะสู้กันบริเวณนี้แต่เมื่อมาถึงความเงียบเหงาก็เข้ามาก่อกินจิตใจเพราะว่าไม่เห็นมีใครเลยผมที่ถามพี่คนตรงนี้ว่าคนก็หายไปไหนกันหมดแต่พี่แกก็ตอบอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วทำไมคนก็หายไปไหนกันหมดฟ้าปกติเขาจะ พี วี พี กันตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขามีจุด พี วี พี ใหม่กันแล้วแต่ผมไม่รู้ฟะผมได้คิดแล้วว่าวันนี้คงไม่เอา skill มังกรไปอวดใครใหม่แน่ๆจึงกลับมาที่เกาะเดิมแปลงร่างให้ตัวเองดูก็ได้จนกระทั่งและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruit อี พี นี้ใช่และ อี พี หน้าเราจะมาจัดการกับหมัดมังกรใหม่ของเรากันคลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์เจอกันคลิปหน้าครับ bye